รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New MG ES Comfortable สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ค่ะช่วงแรกของรายการนะคะก็คือช่วง Text Time นั่นเองค่ะวันนี้จะเอาอะไรมาฝากนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะนิสสันตีความนิยามของรถสปอร์ตใหม่ผ่านรถต้นแบบ Nissan Contemporary Lifestyle Vehicle Concept ตัวรถก็คือนำ Nissan Skyline รุ่นปัจจุบันเวอร์ชัน JDM มาเติมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับคนยุคใหม่เกือบ 30 รายการ ทั้งภายนอกและก็ภายในห้องโดยสาร กล่าวได้ว่านะคะถ้าไม่ใช่เมืองร้อนนะคะแบบเมืองไทยนั้นเราก็สามารถใช้ชีวิตสบายๆในวันหยุดอยู่บนรถได้โดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนิสสันระบุว่าทีมออกแบบได้ทำการพัฒนา Skyline Contemporary Lifestyle Vehicle Concept ภายใต้แนวคิด Bricolage หมายถึงการออกแบบผลิตหรือรังสรรค์อะไรก็ตามด้วยการผสมผสานสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน หากจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะก็ให้นึกถึงภาพในฉากภาพยนตร์เรื่องอพอลโล 13 ที่บรรดาวิศวกรของ NASA นั้นหาวิธีออกแบบดัดแปลงอุปกรณ์ต่างๆจากฮิวสตันเพื่อที่จะช่วยให้นักบินอวกาศสามารถดำรงชีพอยู่บนยานอวกาศที่เสียหายต่อไปได้ ฟังก์ชันล้ำๆในต้นแบบรุ่นนี้ค่ะก็มีอาทิถังขยะจิ๋วและก็ช่องจ่ายไฟ 100 โวลต์ที่ซ่อนอยู่ในกระจกมองข้างโต๊ะพับสไลด์ขนาดเล็กที่วางโทรศัพท์ที่ซ่อนอยู่ในก้านพวงมาลัยที่บังแดดแบบถอดได้สามารถดัดแปลงเป็นโต๊ะขนาดเล็กเกี่ยวกับพวงมาลัย จอกลางดึงออกมาใช้เป็นแท็บเล็ตได้ช่องว่างแก้วน้ำค่ะพร้อมกับระบบอุ่นกล่องเก็บของที่พนักพิงศีรษะแบตเตอรี่สำหรับจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆแบบพกพาจอโปรเจคเตอร์ที่ซ่อนอยู่ในห้องเก็บสัมภาระกล่องเก็บของใต้กันชนท้ายพร้อมกับระบบเปิดแบบ Kick Sensor และก็ฟังก์ชันปรับเบาะนั่งด้านหน้าเป็นเตียงนอนแบบ One Touch พร้อมกับกล่องเก็บผ้าห่มที่แผงประตู เทสึโร อุเอดะนะคะ หัวหน้าแผนก Mobility and AI Laboratory กล่าวว่า นวัตกรรมที่ช่วยให้ชีวิตของผู้คนนั้นมีความสะดวกขึ้น ก็คือวัตถุประสงค์หลักขององค์กรเรา คำว่านวัตกรรมนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่เทคโนโลยีขั้นสูงที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่นการใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า หรือว่าชุดระบบช่วยขับอัจฉริยะ แต่ว่านวัตกรรมนั้นก็รวมไปถึงการมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในสิ่งที่มีอยู่แล้ว และหาทางทำให้มันเพิ่มความพึงพอใจให้กับผู้ใช้งานมากขึ้น แนวคิดแบบ bricolage นะคะ จึงเหมาะมากกับนวัตกรรมลักษณะนี้ ที่สำคัญค่ะมันเป็นเรื่องที่สนุกมากสำหรับเราในการออกแบบ prototype คันนี้ Contemporary Lifestyle Vehicle ก็คือการตีความแนวคิดด้านการกิน นอน แล้วก็ทำเรื่องสนุกๆในรถซีดาน เราเชื่อว่านวัตกรรมที่ได้มาจากแนวคิด bricolage นะคะ ยังสามารถแก้ปัญหาด้านความยั่งยืนได้อย่างเหมาะสม Contemporary Lifestyle Vehicle นั้นนับเป็นก้าวแรกที่แสดงให้เห็นว่า Bricolage นั้นสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ และเราก็จะเดินหน้าสำรวจนวัตกรรมนี้เพื่อที่จะนำเสนอสิ่งที่น่าตื่นเต้นต่อไป นิสสันจะทำการจัดแสดง Contemporary Lifestyle Vehicle Concept ที่ Nissan Global Headquarter Gallery ในโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วงแรกของรายการค่ะ ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีนะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่วงต้นรายการเลย
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ต้องไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเราช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม BMW สุนทรียภาพแห่งการขับขี่ เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New MG ES Comfortable สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ
ทริปไดค่ะ
ทริปแรกสัปดาห์นี้นะคะ พี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใด ไปติดตามชมพร้อมกันกับเราสองคนได้เลยค่ะ
แหมจะเจอกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะสำหรับคนที่ติดตามมาถึงช่วงของทิปได้นะคะ วันนี้จะบอกว่าเรามาร่วมกับค่าย Mazda เลยค่ะ เพราะว่านางเพิ่งเปิดตัวหมาดใหม่ๆกับเกี่ยวกับเจนใหม่นั่นคือไปเปิดนู่นในใจกลางสยามสแควร์ นั่นคือตัว Mazda 2 ถึงคิวของสื่อมวลชนแล้วนะจ๊ะ เราจะมาทำการทดสอบนะคะ ในส่วนของเขาจะมีทั้งสองประเภทนั่นคือเครื่องยนต์ Skyactiv ทั้งเบนซินและก็ดีเซล แต่ตอนนี้เขาจอดเป็นโอ้โห ฝูง Mazda 2 แต่จะให้คุณดูกันสักนิดนึง เดี๋ยวแหม่มจะไล่ก่อนนะ เอาภาพรวมโดยภายนอกก่อนนะ ว่าหน้าตานี่คือในส่วนของ เครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 1.3 ลิตร นางจะดีไซน์แบบนี้นะจ๊ะ คล้ายๆอะไรรู้ไหมกระจังหน้าเนี่ยประเภทของเหมือนกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า แต่นางจับเข้ามาแต่งอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้นี่อันนี้ยังจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินอยู่นะ แล้วก็ถ้าถามว่าตัวอันนี้จะเป็นเหมือนกลุ่มคลาส C แต่ถ้าตัวท็อปสุดในส่วนของ Skyactiv เบนซินจะตกมาอยู่ในตัวนี้นะคะ ต่อจากด้วยตรงนี้ถ้าภาพรวมเห็นแล้วใช่ไหม แต่จะบอกว่าเรากระโดดข้ามมาที่ Skyactiv Diesel 1.5 ลิตร นางจะเด่นคือตัวนี้เลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าดำ ตัวนี้จะถูกใส่เข้าในส่วนของเจ้าดีเซลทั้งหมดเลย แล้วถามว่าในส่วนของ Mazda 2 เนี่ย มันเป็นรถที่เล็กแล้วก็คล่องตัวและน่ารัก ถูกสวมเข้ามามีตัวนี้ โอ้โห เขาเรียกว่า พอดำมาเจอแดง มันเป็นคือสไตล์สปอร์ตจริงๆ อันนี้เป็นอารมณ์ของเกี่ยวกับการแต่งรถนะคะ แต่ที่แน่ๆแหม่มจะพามาเรื่อยๆ นี่ยังคงอยู่ในส่วนของดีเซลนะ ให้คุณสังเกตตัวคำตรงข้างหลังท้ายก็ได้ เขาจะมีคำว่าตัว D ให้คุณรู้ว่าคันไหนเป็นดีเซลหรือคันไหนจะเป็นเบนซินนะจ๊ะ สำหรับ New Mazda 2 นะคะ ในส่วนของภายนอกเนี่ยเขามีการแต่งนะ แล้วก็มีรุ่นพิเศษ 2 รุ่นเนี่ยกำลังจอดเป็นฝูง Mazda New Mazda 2 เลย ให้สังเกตแบบนี้นะ ในส่วนรุ่นพิเศษในการแต่งมานั่นคือในส่วนของอันนี้ที่แหม่มเจออันแรกนี่คือแคปป๊อปให้สังเกตว่า ตรงนี้นางจะเล่นสีขาวกระจังหน้า แล้วก็มีการเล่นสติกเกอร์แบบนี้ แล้วให้สังเกตที่ตัวหลังคาจะขาวนะคะ ในส่วนของแคปป๊อป แล้วก็โห โอ้โห ล้อ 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 ล้ออลอย ดูดิ มันมีความลงตัวมาก ๆ เลย มา เดี๋ยวเรามาโยกในส่วนของอีกหนึ่งรุ่นนั่นคือ Rookie Drive นะคะ Rookie Drive ให้สังเกตง่ายๆก่อนเลยสำหรับ New Mazda 2 นี่แม่แม่ แม่ โอ้โห เขาจะอินเทรนด์ส้มด้วยเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ขอข้ามนะไม่เกี่ยวกับอีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่รู้เขาเป็นติ่งด้วยเปล่า แต่จริงๆแล้วอ่ะบอกได้เลยว่าเทรนด์สีส้มอ่ะก็มาในส่วนของการแต่งรถด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสีตัวรถกับส่วนมากจะอยู่ในโซนของปิกอัพแต่ตอนนี้มาอยู่ในส่วนของตัวนี้ด้วย แล้วก็หลังคาก็จะขาว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสปอยเลอร์หลังสีส้มด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็นี่นี่แม่เจ้า โอ้โห Rookie Drive เขาแต่งขนาดนี้เลย เขาแต่งขนาดนี้เลยนะ โอ้โห เจ๋งอะน่ารักอะ อันนี้ที่จะต้องขับกันไปนะคะ ส่วนจุดหมายปลายทางวันนี้ของเราจะไปอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวตามดูรายละเอียดนะว่าภายในภายนอกมีอะไรที่ต่างจากเดิมสำหรับ New Mazda 2 ตัวนี้ เราไปลุยด้วยกันกับพี่น้องสื่อมวลชน ขับไปด้วยกันนะ ตอนนี้อยู่ในฝูงของ New Mazda 2 Skyactiv ทั้งเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ดีเซล ลุย
One, two, three.
ป่าพร้อมลุยแล้ว ตอนนี้แบ่งเป็น 3 กลุ่ม 3 สถานีวนกันนะ ลุย ตอนนี้เรา station หนึ่งนะคะ
One.
<coughs> จุดนี้จะเป็นเรื่องของจุดเข้าเรื่องของ pylon อันนี้จะให้รู้สัมผัสในส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการควบคุมพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จุดนี้เขาตั้งความเร็วว่า 40 เอง 40 นะคะ โอเค อันนี้ 40 นะคะ อันนี้จะบอกว่าเสน่ห์ของ Mazda 2 เนี่ยนางจับ G ระบบ เขามีระบบในส่วนของควบคุมเสถียรภาพอะค่ะ ในส่วนการทรงตัวซึ่งอันเนี้ยทำให้รู้สึกเลยว่า อันนี้คือการหักหลบกระทันหันนะ เนี่ยเขากลับมาทรงตัวได้ง่ายๆเลย GVC Plus ซึ่งมันพัฒนาจาก GVC ธรรมดาที่เมื่อก่อนมีอยู่แล้ว เขาจะควบคุมการ ลดเสถียรภาพทรงตัว อันนี้ อยู่ใน Mazda 2 ตัว New ตัวใหม่นี้ด้วย แม่เจ้าจับมาใส่ไว้ด้วย
04 ถ้าจะสลับผู้ขี่สลับได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะ preview ก็เชิญได้เลยครับ ถ้าไม่สลับก็คือสามารถใช่ไหมครับพี่ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ สามเชิญได้เลยครับ
โอ้ ได้แล้ว100โอ้ ใช้ระยะ อยู่เหมือนกันรอบ ใช้รอบค่อนข้างขึ้นมา เรามาต่อในส่วนของเข้าสถานีนี่คือเรื่องของการ brake test นะคะ ซึ่งจะมีทั้งข้างหน้าเราเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะเห็นนั่นคือเบรกบนถนนแห้ง แล้วก็ต่อด้วยเบรกบนถนนเปียก เดี๋ยวเราไล่ไปตามลำดับนะคะ ในส่วนของสถานีที่ 2 อันนี้ให้เราใส่ speed ไปที่ถึง 80 แล้วถึงจุดกำหนด ที่ให้เราเบรกเบรกไปเลยค่ะ เพื่อดูว่ามันจะดิ้นไหม ถ้าไม่ดิ้นนี่ถือว่า GVC พัดนางทำงานได้ดี เตรียมนะคะ เรากดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มจะกระทืบเบรก
03 นะครับผู้ขับขี่ท่านที่ 2เตรียมตัวนะครับ
ใช้ว่ากระทืบเบรกแล้วกัน
03 ที่พีนะครับ คุณรพีนะครับเตรียมตัวนะครับ
โหย สุดยอด GVC Plus
ครับผม ตัวถาม 04 ที่มีสลับผู้
ไม่มีเหวี่ยงไม่มีใดๆเลยนะคะ
รอได้ไหมครับจะคิวตรงนั้นครับ
นิ่ง นิ่งมากแหม่มย้ำนะคะคนที่กำลังตามชมดูอะค่ะ
อะไรนะครับ ขอ
เรื่องของการเบรกใด ๆ ก็ตามในสถานการณ์จริง
4มีสลับขับนะครับหนึ่งท่าน
ขอ ให้คุณจับพวงมาลัยยึดมั่นแล้วมองในจุดที่ปลอดภัยที่สุด
โอเค ให้เตรียมตัวไว้นะครับ
ความเป็นจริงเราไม่รู้ว่าตรงนั้นมีอะไรบ้าง แต่ตรงนี้เป็นสนามทดสอบให้รู้ว่า ระบบเบรกตัวนี้ดีจริงๆ ไม่ลื่นไม่แถ นี่คือส่วนของ ถนนที่เปียกนะ ไม่ลื่นไม่แถ GVC Plus G Victory Control Plus ชื่อเต็ม สง่างามค่ะ เราต่อเนื่องเลยนะคะ อันนี้ 80 ไปเลยค่ะ ในส่วนของถนนที่ไม่ค่อย smooth มาก
03ถ้าพร้อม
เรามาดูว่าจะมีเสียงอะไรกลับมาไหมยางเยิง
ออกได้เลยนะครับ
อันนี้แหม่มถือว่าผ่านนะเนี่ย ถ้าแค่เนี้ย ความเร็วมาแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรมีค่ากระดึกกระดึกนั่นคือยางเจอกับถนนที่มันดุดักดุดักแต่
1วนรอบ2ได้เลยนะครับ 01
เสียงไม่ตีกลับเข้ามา ถือว่าโอเคละ มาเขาต่อเนื่องเลยอันนี้ สนุกสนาน ไป อันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิม ถนนที่
04 เตรียมตัวนะครับ 04 ท่านที่ 2นะครับ
ไม่ดี ยิ่งข้างหน้าเนี่ยเหมือนลูกระนาดอะค่ะที่เขาวางเป็นสิ่งที่ให้เราเจอ แล้วไม่ต้องเบรกให้ลูดไปค่ะอันนี้อาจจะมีบ้างนะดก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 
04 ท่านพร้อมแล้วเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ดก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 นะอันนี้เนี่ย
เป็นครับพี่ปิ้น
โอเค
ครับพี่ต้อม ถ่ายคิวเลขขยับได้เลยใช่ไหมครับ
เยี่ยม
ได้เลยครับได้เลยครับมีเวลาประมาณ
เยี่ยม เอาละค่ะเรียกว่าเสร็จสิ้นภารกิจของแหม่มแล้วนะในส่วนของการทดลองขับในส่วนของ New Mazda 2 ซึ่งวันนี้มีทั้งในส่วนเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินและก็เครื่องยนต์ใน Skyactiv Diesel นะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้แหม่มสัมผัสในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินนะจ๊ะมันอยู่ที่ขนาด 1.3 ลิตรเพราะฉะนั้นแล้วบอกว่าความสนุกมีแน่นอนแล้วที่สำคัญเสน่ห์ของ Mazda เขาแน่นอนเลยเรื่องของช่วงล่าง ขอชมจะเป็นรุ่นไหนช่วงล่างนาง set up มาได้ดีเกาะถนนและขับนุ่มและที่สำคัญในส่วนของระบบ GVC Plus แม่เจ้าเอาเข้ามาอยู่ในตัวรุ่นนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการขับของพวกเราสามารถควบคุมได้ง่ายเลยเอาละแต่แน่นอนค่ะ ก่อนซื้อทดลองขับก่อนนะ แล้วก็ดูว่าเราตรงกับเขาเขาตรงกับเราไหมแล้วเจอกันค่ะขอบคุณที่ติดตามกัน
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ยังไงสัปดาห์หน้านะคะก็อย่าลืมมาติดตามช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้กันต่อค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พักชมโฆษณาก่อนสักครู่ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารกันช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก BMW สุนทรียภาพแห่งการขับขี่
ค่ะ มาอยู่ช่วงท้ายรายการแล้วนะคะ ก็มาถึงช่วง Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆค่ะของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามาอัปเดตคุณผู้ชมกันจะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
โตโยต้าเปิดตัวรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง Innova Zenix All New Innova Zenix ในสไตล์ MPV Hybrid กับดีไซน์ใหม่ทั้งคันจากหัวจรดท้าย ทั้งภายนอกและภายใน แพลตฟอร์มใหม่เป็นโมโนคล็อกมาด้วยกัน 2 รุ่น คือ รุ่น 2.0 HEV Premium และรุ่น 2.0 HEV Smart กำลัง 186 แรงม้า หรือ 137 กิโลวัตต์ ระบบเกียร์ eCVT ตัวเลขประหยัดน้ำมัน 21.3 กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมความปลอดภัยด้วย Toyota Safety Sense Generation ที่ 3 Mercedes-Benz ขยายเครือข่ายการให้บริการหลังการขายสำหรับรถยนต์สมรรถนะสูงจากแบรนด์ Mercedes AMG ทุกรุ่น จากเดิมที่สามารถเข้ารับบริการได้ที่ผู้จำหน่าย Mercedes AMG จำนวน 15 แห่ง ปัจจุบันสามารถนำรถยนต์มาเข้ารับบริการหลังการขายแบบครบวงจร ได้ที่ศูนย์บริการ Mercedes-Benz 40 แห่งทั่วประเทศ โดยแบ่งเป็นศูนย์บริการในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน 22 แห่ง และพื้นที่ต่างจังหวัดจำนวน 18 แห่ง โดยช่างผู้เชี่ยวชาญสำหรับการดูแลรถในกลุ่ม AMG โดยเฉพาะ ไทยฮอนด้าเปิดตัว Lead 125 สีดำ สีใหม่ล่าสุด มาพร้อมคอนเซปต์ Be More in Minimal เป็นได้มากกว่าในสไตล์ที่ใช่ ผสานความมินิมอลและความทันสมัยกับเทคโนโลยีสุดล้ำ และฟังก์ชันการใช้งานรอบคัน ดีไซน์ด้านหน้าเป็นเส้นสายโครเมียม ดิสเบรกหน้าที่มาพร้อมระบบ Combi Brake ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าหลัง พร้อมเครื่องยนต์ ESP Plus 4 วาล์ว 125 cc สมเกียรติจันทายอดนักกีฬาแข่งรถชาวไทยในศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก รุ่น Moto2 World Championship ที่อยู่ระหว่างช่วงพักเบรกฤดูกาล 5 สัปดาห์ ซึ่งก้องสมเกียรติมีตารางการทำงานที่ชัดเจน และใช้การซ้อมโมโตครอสเพื่อสร้างกำลังแขนขา และการฝึกสมาธิ ที่สามารถเอาไปใช้กับรถทางเรียบได้ พร้อมเปิดตัวแสงกฤษดา จำรูนจารีต แชมป์โมโตครอสประเทศไทย 4 สมัย ในสังกัด Honda Racing Thailand คู่หูในการฝึกซ้อมให้ผ่านความหนักหน่วงของการฝึกซ้อมมาได้ Audi เปิดตัว Audi Q8 e-tron รถไฟฟ้า 100% ดีไซน์จากคอนเซปต์คาร์ในตระกูล Suffer กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ยังช่วยในเรื่องเอโรไดนามิกของตัวรถ พร้อมชุดแต่ง Black Edition และ S-Line ทั้งภายในและภายนอก และด้วยการเป็น Everyday Electric Car ระยะทางวิ่งไฟฟ้าที่ไกลถึง 636 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง พร้อมใช้เวลาชาร์จได้เร็วกว่าเดิมครึ่งชั่วโมง พละกำลัง 408 แรงม้า ยางมิชลินสำหรับรถยนต์นั่ง ซึ่งผลิตจากวัสดุยั่งยืนในสัดส่วนสูงถึง 45% และผ่านการรับรองสำหรับใช้งานบนท้องถนนทั่วไป ได้รับรางวัลนวัตกรรมยานยนต์ Automotive Innovation Award ประจำปี 2566 ประเภทระบบช่วงล่างตัวถังรถ และอุปกรณ์ตกแต่งภายนอก ซึ่งรางวัลดังกล่าวมอบให้โดยบริษัท PricewaterhouseCoopers และศูนย์บริหารจัดการธุรกิจยานยนต์ ซึ่งได้ทำการเฟ้นหานวัตกรรมที่โดดเด่นสำคัญ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ ร่วมกับผู้ผลิตและซัพพลายเออร์มาตลอดระยะเวลากว่า 1 ทศวรรษ ยามาฮ่าจัดแคมเปญ The Creator Arena เป็นการจัดประกวดในรูปแบบออนไลน์ผสมกับออฟไลน์ ภายใต้แนวคิด ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Fin ที่ได้รับความร่วมมือจากสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชน แห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการเฟ้นหาและส่งนักเรียนนักศึกษาอาชีวะเข้าร่วมแข่งขัน ด้วยการสร้างสรรค์คลิปคอนเทนต์ตามโจทย์ที่กำหนดในแต่ละรอบการแข่งขัน ส่งเข้าประกวดผ่านทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม Facebook และ TikTok และคัดเลือกผู้ที่create คลิปที่ฟินกว่า 10 ทีมสุดท้าย มานำเสนอคลิปผลงานของตนเอง กับคณะกรรมการกูรูครีเอเตอร์ ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า 300,000 บาท พร้อมรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย
ค่ะ อัปเดตข่าวสารจบไปแล้วนะคะ ก็วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ สามารถติดตามรายการเราได้ทาง
3 ช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ